สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้โชว์ของเราเด็ดจริงๆห้ามพลาดเด็ดขาดสวยงามสุดๆเกี่ยวกับฟุตบอลคุณผู้ชมครับเคยมีโค้ชคนหนึ่งเคยบอกนะครับว่าเวลาคุณได้ลูกบอล และคิดอะไรไม่ออกก็ยิงให้มันเข้าโกลไปครับจบเลยนะฮะแต่การยิงประตูตอนนี้มันกลายมาเป็นศิลปะเพราะว่า ในทุกปีนะครับจะมีการโหวตลูกยิงยอดเยี่ยมซึ่งคุณผู้ชมฮะ ลูกแต่ละลูกนะครับที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนี้มีทั้งลูกยิงนางงาม ลูกยิงแมลงป่องลูกยิงแบบเหนือเมฆจริงๆก็มีสิบลูกแต่ผมคัดมาให้คุณผู้ชมครับห้าลูกที่คุณผู้ชม ต้องดูต้องอึ้งต้อง จัดไป อันดับที่ห้าครับนัดนี้สเปนในชุดแดงเจอกับอังกฤษและดูมาริโอแกสปาร์ นี่กองหลังนะครับโอ้โหโชว์เตะตะกร้อฮะ หมุนซัด ซะ อันดับสี่บาร์ซ่าและเนย์มาร์ เหาะลูกหนีและนี่โอ้โหกองหน้าบราซิเลียนครับ เล่น แบบ เหนือ Number three ไปดูบอลสวีเดนกันครับที่นี่นะฮะมีสัตว์อยู่ในสนามด้วยมีอะไรคุณผู้ชมฮะ ที่นี่มีแมลงป่องครับโอ้โห ซิมอนสครับ ขนาดตัวเองยิงเข้าไปยังดูอึ้งๆนะครับว่า เฮ้ยยิงเข้าไปได้ไงวะเนี่ย นี่ ดีดครับดีดอันดับสองเป็นฟุตบอลหญิงนะครับดูนักเตะทีมชาติเวเนซุเอลาดานิอุสกาโรดริเกสอายุแค่สิบเจ็ดล็อก ดูฮะเวเนไม่ได้มีแค่นางงามแต่ว่ามีนักฟุตบอลที่ยิงประตูงามๆด้วย สวย มากๆ Number one ช็อตเด็ดที่สุดเกิดขึ้นในเอเชีย ฟาอิสซูบรีตัวรุกวัยยี่สิบเก้าซัดซ้ายเรียกพ่อโอ้ดูบอลออกจากเท้าครับซ้ายไปขวา กราบขอบพระคุณที่ติดตามรายการนะครับแล้ววันจันทร์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับผมแชมป์พีรพลสวัสดีครับ